แล้วด้วยความที่วันเนี้ยเราก็เขินแหละ แล้วมันมีคนชวนเข้าไปในกลุ่ม WhatsApp ใช่ไหมก็มีประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน แล้วเราก็แบบเอาไงดีวะแบบเพื่อนที่ไปปีนด้วยกันอาจจะกลับแคนาดาแล้ว เราก็แบบอยากปีนมากเพราะเราแบบ เรามาตรงนี้แล้วเราก็อยากเต็มที่เวลาทำอะไรก็อยากเต็มที่ต่อยมวยก็อยากเต็มที่ใช่ไหมแล้วปีนเขาเราก็อยากได้ upper body เราแบบอยากเต็มที่อะไรเงี้ย เราก็เลยโพสต์ไปเลยเหมือนประมาณว่า ฉันกำลังใหม่อยู่นะนู่นเนี่ยนั่นอยากได้เพื่อนอะไรเงี้ยกำลังจะไปปีนเวลาเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยโดยปกติอะเราก็ไม่อายหรอกแต่ที่เราเขินอะเพราะเราไม่รู้คำศัพท์อะไรเกี่ยวกับการปีนเขาเลยอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บคนที่เขาตอบกลับมาเขาก็เหมือนว่าเฮ้ยเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปสามโมงครึ่งพอดีเลย เออมาปีนด้วยกันสี่เดี๋ยวจะจับเชือกให้ เราก็บอกว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ certify เลยเพราะคลาสเราอะสี่โมงครึ่งแล้วก็ก็คือเหมือนประมาณว่าเออถ้าเราปีนข้างบนเราไม่ต้อง certify แต่ถ้าเราจับเชือกให้คนอื่นเราต้อง certify ใช่ปะแล้วเราก็ไม่ได้ดูโปรไฟล์เขาไม่ได้ดูหน้าเขาไม่ได้อะไรเราก็แค่รู้สึกว่าเออมีเพื่อนโอ๊ยดีใจจังเลยมีคนตอบ พอเจอปุ๊บแบบหล่อ <laughs> เขิน